ละครชีวิตรักความรักของดิวตอนที่5เป็นอะไรแก โทรศัพท์หาตั้งหลายหนก็ไม่รับฮะเป็นอะไรหายหน้าหายตาไปเลยนะเดี๋ยวนี้ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะยังไม่พร้อมจะคุยกับใครก็เลยยังไม่รับโทรศัพท์ เสียงเรื่องอะไรของแกยาเสียงเหนื่อยๆเหมือนคนอกหักอย่าบอกฉันนะว่าแกอกหักอกกับใคร อกหักอกหักจริงๆอ่ะ ฮะอย่างแกเนี่ยนะยายาหยีอกหักก็แกไม่เคยรักใคร แล้วไปอกหักได้ยังไงแกรักใครเนี่ยบอกมานะ ก็ไม่เคยมีความรักแต่พอจะมีครั้งเดียวก็อกหักเลยอ่ะฉันว่าฉันเข็ดความรักแล้วล่ะจากนี้ไปฉันคงไม่รักใครอีกแล้ว อุ๊ย พูดซะน่าสงสารอายุแค่นี้จะเจอใครอีกบ้างก็ไม่รู้นี่ ว่าแต่แกอกหักจากใครวะ บอกมาเดี๋ยวนี้ ไม่บอกหรอก เอ้านางนี่บอกฉันหน่อยยิ่งแกไม่บอกฉันก็ยิ่งอยากรู้เร็วแกอกหักจากใคร ไม่บอกแค่นี้นะไม่มีอารมณ์จะคุยแล้วว่า อุ๊ย ถ้าจะอกหักแรงนะเนี่ย เมเห็นท่าทางหงอยๆของยาหยีก็รู้สึกสงสาร โธ่เอ้ยยาหยีเอ้ย มองแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคิดยังไงกับดิว เป็นอะไรเรานั่งหน้าเศร้า ทำเหมือนคนอกหักแต่บอกผัวไม่ได้เนี่ย อุ๊ย คุณละก็หยาบคายนะคะคุณกุมภา ฉันก็แค่สงสารยายาหยีฉันดูออกว่ายาหยีเขาชอบดิวแต่ดิวอ่ะไม่สนใจยาหยีเลย แต่ท่าทางของเมย์อ่ะหงอยยิ่งกว่ายาหยีอีกนะ ก็เมย์สงสารยาหยีนี่คะ ยาหยีเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับดิวก็ได้ คุณอาจจะคิดไปเองก็ได้นะเมย์ ไม่ค่ะไม่เป็นผู้หญิงด้วยกันเมย์ดูออกเมย์ดูออกเลยล่ะว่ายาหยีเขาชอบดิวเผลอๆอาจจะถึงขั้นรักแล้วก็ได้ อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะจะรักหรือจะชอบมันก็เรื่องของเขาอย่าไปสนใจเลย แต่ว่าเมย์ตั้งท่าจะเป็นแม่สื่อให้ดิวกับยาหยีมาตั้งแต่แรกนี่คะพอเห็นยาหยีเขาไม่สมหวังอะเมย์ก็รู้สึกผิด เรื่องของหัวใจมันบังคับกันไม่ได้หรอกนะเมย์ รู้ค่ะเมย์รู้ว่ามันบังคับกันไม่ได้แต่ก็ยังสงสารยาหยีอยู่ดีอะ แล้วเมย์ไม่ชอบมาตาเหรอมาตาเขาก็น่ารักดีนี่นา ก็ชอบนะคะ มาตาเขาก็สดใสน่ารักดีแต่ถ้าเทียบกับยาหยีอ่ะเมย์ก็ชอบยาหยีมากกว่า อย่าไปขัดขวางความรักของน้องเขาล่ะ แหมคุณกุมแล้วก็เมย์ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นซะหน่อยเมย์รู้หรอกค่ะว่าเวลารักไม่สมหวังอ่ะมันเป็นยังไง ยาหยีทำกับข้าวกินคนเดียวหงอยๆ เมเห็นเมก็เข้ามาหา ทำอะไรจ้ายาหยีหอมไปทั่วเลย ทำกับข้าวนะคะ กินคนเดียวง่ายๆ ก็ขี้เกียจออกไปข้างนอก เหงาเหรอเราอ่ะ ก็นิดหน่อยค่ะพี่เมย์ก็ไม่ถึงขั้นเหงาอะไรมากมายหรอก วันหยุดนี้ยาหยีก็ว่าจะขึ้นกรุงเทพไปเล่นกับหลานแล้วก็พี่กันนะคะ เหรอจ๊ะ ยังไงก็เดี๋ยวจะฝากของฝากไปให้คุณกันนะ แล้วนี่กินข้าวกับอะไรพี่กินด้วยนะ จริงเหรอคะ หุยยาหยีกินข้าวคนเดียวมาหลายวัน เหงาจะแย่ค่ะ ได้พี่เมย์กินข้าวด้วย ดีมากๆเลยล่ะค่ะ จ้ะ งั้นมื้อนี้พี่ขอกินด้วยนะ ขอบคุณนะคะพี่เมย์ เออจริงสิ ยาหยี พี่ถามเราตรงๆหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้สิคะ พี่เมย์จะถามอะไรยาหยีเหรอ เราคิดยังไงกับดิวอ่ะ บอกความจริงกับพี่มานะ ยาหยี บอกพี่มาตามตรง อย่าปิดพี่ มีอะไรเราจะได้ช่วยกัน ชอบค่ะ ยาหยีชอบดิว แต่ว่าดิวเขาไม่ได้ชอบยาหยีหรอกค่ะ เขาก็คิดกับยาหยีแค่เพื่อนคนนึง แต่พี่ชอบยาหยีมากนะ พี่จะพยายามช่วยยาหยีอ่ะ จะพยายามช่วยอย่างถึงที่สุดเลย จริงเหรอคะพี่เมย์ จริงสิ ทำใจให้สบายนะจ๊ะ อย่าไปคิดอะไรมากล่ะ ทางด้านดิวกับมาตาก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปไกล ตัวดิวชอบเธอมาก แต่มาตาไม่เคยบอกว่าชอบเขาเลย มาตา มีแฟนหรือยังอ่ะ เคยมีค่ะ แต่ว่ามาตาเลิกไปแล้ว เลิกไปนานแล้วล่ะค่ะ หลายปีแล้วด้วย แล้วมาตาคิดจะชอบคนอื่นบ้างหรือเปล่าอ่ะ คิดนะคะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก ตอนนี้มาตายังไม่อยากคิดเรื่องความรักนะคะ ถ้าเกิดพี่บอกว่าพี่ชอบมาตาล่ะ มาตาจะคิดยังไงอ่ะ มาตาก็ชอบพี่ดิวนะคะ แต่มาตายังไม่ถึงขั้นอยากคบใครจริงๆ อยู่คนเดียวตอนนี้มาตาก็สบายใจอะค่ะ ให้โอกาสพี่ได้ไหมอ่ะ พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำร้ายมาตาเหมือนกับคนรักคนเก่าของมาตาหรอก เอาไว้ให้เวลามาตาอีกสักนิดนะคะ ถ้าพี่ดิวยังเสมอต้นเสมอปลาย มาตาก็คงจะชอบพี่ดิวได้ไม่ยาก ได้จ้ะ พี่ยินดีจะรอมาตานะ ขอบคุณมากนะคะพี่ดิว ดิวยังคงตั้งหน้าตั้งตารอให้มาตาตอบรับ แต่เธอก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับเขาเลย มาตา พี่เอก ทำไมมาช้านักล่ะ พี่รอมาตาตั้งหลายนาทีแน่เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง แหม ก็มาตาเลิกงานช้านี่คะ ไม่ใช่กิจการส่วนตัว ก็ช้าแบบนี้แหละ จะให้เลิกตามใจเราไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าลูกค้ายังไม่ออกจากร้าน มาตาก็ออกมาไม่ได้ พี่คิดถึงมาตานะ คิดถึงมาตาใจจะขาดแล้วเนี่ย มาตาก็คิดถึงพี่เอกค่ะ เงินพอใช้หรือเปล่าอ่ะ มาทำงานตั้งไกลแบบนี้อ่ะ ไม่พอเลยอะค่ะพี่เอก แม่มาตาไม่สบาย ไม่อย่างนั้นมาตาคงไม่ดันด้นมาทำงานพิเศษที่ร้านกาแฟหรอกค่ะ แม่ไม่สบายอีกแล้วเหรอ คราวนี้มาตาอยากได้กี่หมื่นอ่ะ ขอ50,000ได้ไหมคะพี่เอก แม่มาตาจำเป็นที่จะต้องเอาเงินไปให้หมอเป็นค่ายานะคะ เดี๋ยวพี่โอนให้มาตาเลยนะ อย่าไปคิดมาก แล้วก็ไม่ต้องทำงานหนักมากจนเกินไป เข้าใจไหม ขอบคุณนะคะพี่เอก พี่เอกนี่น่ารักสำหรับมาตาที่สุดเลยอะค่ะ มาตาก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ มีอะไรก็นึกถึงพี่เอาไว้เป็นคนแรก มาตาขอบคุณมากนะคะพี่เอก ส่วนเรื่องงานที่นี่มาตามีความสุขดีค่ะ เพื่อนร่วมงานก็ดี เจ้านายก็ดี ดีที่สุดเลยค่ะพี่เอก โอเคจ้ะ ถ้าขาดเหลืออะไรอ่ะ มาตาบอกพี่นะ ได้ค่ะพี่เอก ขอบคุณมากจริงๆ ไม่เคยมีใครดีกับมาตาเท่าพี่เอกแล้วล่ะ มาตาต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ ให้พี่มาเจอแค่นี้เองเหรอ นะ มาตาต้องทำงานแต่เช้า ต้องรีบกลับไปพักผ่อนแล้วอะค่ะ โอเคจ้ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะ นั่นมันยายมาตานี่นา หน่อย มีแฟนแล้วก็ไม่บอกเหรอ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ความรักของดิวจะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามชมคลิปหน้านะคะ จะสงสารยาหยีหรือสงสารดิวกันดีเนาะ